One hundred sixty centimeters tall, with a professional fight record of twenty-nine fights, nineteen wins, and one draw. Please put your hands together for Chan Kai Hin from Hong Kong.
นักมวยหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีจากฮ่องกงครับ นี่คือฉานไก่หิน เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรครับ ชนะมาแล้วถึง สิบเก้า ไฟท์ครับ ถือว่าเป็นมวยที่ แม่หายากครับจากฮ่องกงครับมวยไทยและฉานไก่หินก็คือหนึ่งในนั้นครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าฝีมือจะเป็นอย่างไรครับ
และคู่ชกจากมุมแดงครับอายุ สิบห้า ปีจากพัทลุงประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรชกมาแล้ว ห้าสิบห้า ไฟต์ชนะ สี่สิบเอ็ด และเสมอ สอง ครั้ง ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับฟ้าลิขิต ศิษย์หนุ่มน้อย from Thailand
แม่นักชกวัยโนเนสจากจังหวัดพัทลุงครับ อายุแค่สิบห้าปีเท่านั้นเองครับโอ้โหวันนี้มาต่อยที่ เวทีลุมพินีครับนี่คือฟ้าลิขิตศิษย์หนุ่มน้อย เป็นมวยพิกัดเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับร้อยหกปอนด์ครับอาวุธนี่ออกกันรวดเร็วปรูดปลาด
ร้อยหกปอนด์ครับทั้งคู่ สิบห้า กับ ยี่สิบสอง ต่างกันอยู่ เจ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า กับ หนึ่งร้อยหกสิบ เป็นฟ้าลิขิตสูงกว่า ห้า เซนติเมตรครับ อายุน้อยแต่ต่อยมาเยอะกว่าครับฟ้าลิขิต โอ้หวดแข้งขวาทักทายก่อนเลยครับ
วันนี้มาดูฉานไกหินนะครับนักมวยจากฮ่องกงครับจะทำได้ดีขนาดไหนครับ โอ้โห
ไอ้หนูจากเมืองลุงโอ้โหแข้งอันตรายใช้ได้แล้วฟ้าลิขิต โอ้ แข้งกับหมัดครับเอา
แหมนอกจากแข้งขวานี่มีซ้ายหน้าที่ออกได้รวดเร็วด้วยครับฟ้าลิขิตครับเตะพับในไปแล้วโอ้ฉานไก้หินครับ
โอ ย แต่ต้องระวังหมัดฉานไก่หินครับ
รำหมัดเข้าหาเลย
โอ้หมัดแกออกเร็วมากครับ
ประเภทเดินลงทุนด้วยนะครับโอ้โห รับเยอะๆไม่ดีนะครับฉานไกหินครับเตือนไว้ก่อนครับ
โอ้แต่แข้งแกหนักจริงๆครับฟ้าลิขิต แถมออกได้สองแข้งด้วยครับ
ให้เป็นห่วงจริงๆครับฉานไกหิน
หมัดไม่ถึงอีกครับ แข้งโอ
โอ้โห้
ย
แหมไม่ได้ปาดหน้าด้วยแป้งนะครับปาดหน้าด้วยเท้าครับ
โอ้และที่สำคัญแข้งมันยาวกว่าหมัดนะครับ
โอ้โหแกก็ห้าวเกินพิกัดจริงๆครับฉานไกหินไม่มีกลัวครับเดินเข้าใส่แล้วเอาหลุดครับเจอแข้งขวาครับดีว่าเป็นปลายปลายแข้ง
คือหมัดของฉายไก่หินเนี่ยยังติดบล็อกอยู่ครับแต่แข้งเนี่ยครับ โอ้มันเข้าไปเต็มเต็มชายโครงครับ
ทั้งหลังเท้าทั้งหน้าแข้งเลยครับได้หมัดหนึ่งสองมาครับ
อ๋อสวยครับ
คือฉานไกหินเนี่ยเงื้อจะต่อยนี่โอ้ยโดนหมัดแล้วครับโอ้โห กรรมการยังไม่นับ อ้าวต้องระวังเลยครับต้องระวังเลย
โอ้ กาตกไม่ได้เหมือนกันนะครับฟ้าลิขิต
โอ้คนหนึ่งแข้งหนักคนหนึ่งหมัดหนักครับนี่ครับแข้งขวาครับปาดไปก้านคอเอาได้ฮุกซ้ายครับ โอ้ต้องระวังเลยครับ ฟ้าลิขิต จังหวะออกแข้งขวานี่ซ้ายต้องอย่าตกนะครับ
โอ้ฉานไกหินนี่แกออกหมัดเร็วจริงๆครับ ดูสิครับโอ้โหแล้วก็เหวี่ยงน่ากลัวครับ
แต่ก็คงจะเห็นแล้วครับว่าฟ้าลิขิตโดนหมัดที่มีวูบวาบครับตอนนี้เดินเสี่ยงเลยครับฉานไกหินครับหมัดหนึ่งสองมาอีกแล้ว
โอ้ฟ้าลิขิตต้องบล็อกหมัดดีๆครับเอาเอาเอา แข้งมาก็ต้องระวังด้วยครับระกอดไว้ก่อนครับฟ้าลิขิต
โอ้มีวูบวาบครับตอนแรกนึกว่าแข้งขวาจะกินหมัดแล้วนะครับตอนนี้หมัดเริ่มจะมาแล้วครับ หนึ่งสองมาอีกแล้ว อ่าถอยมาตั้งแล้วครับฉานไกหินครับให้ฟ้าลิขิตเดินบ้าง
เอ้าฟ้าลิขิตบอกได้ครับ แม่แข้งขวาหลุดไปครับ อ่ะไอ้หนูจากเมืองลุงเดินบ้างครับซ้ายยังหลุดอยู่ อ่ะแต่ซ้ายนี้ได้ครับอ่ะสองแข้งครับหวดขวาอีก
โอ้โหอ้าว คนหนึ่งมีแข้งคนหนึ่งมีหมัดครับสวนกันไปสวนกันมาครับหมดยกแรก
นี่พิกัดร้อยหกปอนด์แค่นั้นเองนะครับโอ้โหแต่ออกอาวุธกันนี่ โอ้โหสุดๆเลยครับ
โอ้โหวันนี้เลยนะครับเด็ดมวยเดือดครับตั้งแต่คู่แรกมาจนถึงคู่นี้ไม่มีการหยุดออกอาวุธนะครับดูภาพช้าครับ นี่หนึ่งสองเข้าเต็มๆหน้าครับฉานไกหินครับ จิ้มลำตัว แข้งนี้ดีนะครับ
เกือบจะเหนียวก้านคอโอ้โหจังหวะนี้ครับ เต็มหน้าเลยครับ
ปาดเข้าไปเต็มๆเลยครับไปดูต่อยกที่สองครับ
อ่ะเดินบ้างครับฟ้าลิขิตเดินปั๊มเข่าครับปั๊ม โอ้ทำได้ดีเลยครับช่วงต้นยก อ้าวได้หมัดเหมือนกันครับฟ้าลิขิต โอ้จานไกอินก็โต้ครับโอ้โห เอายังไงว่ากันตามอาวุธไปครับ
แม่ทีมงานน่าจะบอกให้ใช้แข้งแล้วก็ตามด้วยวงในเลยครับตอนนี้ฟัดวงในเลยครับหลังจากที่ยกแรกไม่มีวงในให้เห็นเลยครับ เดินชนเลยครับแข้งซ้ายนำไปแล้วก็กอดคอคว้าคอตีโอ้โหประกบในครับยังไงดีครับวงในฉานไกหิน นี่ครับโอ้ทีมงานบอกใช้ศอกครับทีมงานฉานไกหินครับ
นี่ครับ <laughs> เอา ฉานไกหินบอกศอกอยู่ไหนฟ้าลิขิตบอกไม่สนครับขอตีก่อน
โอ้โหยกนี้นี่ใช้แรงเยอะเลยครับฟ้าลิขิตตั้งแต่ต้นยกครับ หนึ่งสองมาโอ้โหหมัดยังออกยังไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับฟ้าลิขิตครับแต่แข้งเนี่ยเชื่อถือได้ครับ
ขณะที่ฉานไกหินเองก็ยังหมัดยังมั่วอยู่ครับ
โอ้คู่นี้นี่น่าจะวัดกันที่พละกำลังแล้วเลยครับ
โอ้
บวกกันไปบวกกันมา
ยบวก
โอ้โหนี่กดคอจะมาตีครับ
โอ้นี่ทีมงานฝั่งแดงครับโอ้ยหวดขวาอีกซ้ายอีก ซ้ายอีก
โอ้โหเตะมันจริงๆครับวันนี้ฟ้าลิขิตครับแต่ว่าลูกตื้อของฉานไกหินนี่เลยครับตัวปัญหาเลยครับ
โอ้ขออย่างเดียวแรงอย่าหมดครับฟ้าลิขิต
หมัดขวาครับโอ้โดนเต็มๆครับ อืมตอนนี้แรงแข้งนี้เริ่มจะเบาลงไปแล้วครับฟ้าลิขิตครับ
อ้าว แหกเข่ายังมีอยู่ครับฟ้าลิขิตอ่ะ วงในเสียบ ตีอีกครับ โอ้ตียังไงก็ไม่ยุบจริงๆครับฉานไกหิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงครับอ่ะ
เหมือนไปเพิ่มแรงให้ฉานไกหินจริงๆครับดูเหมือนว่าปลายๆนี้เริ่มจะแรงมาอีกครั้งแล้วครับ ฟ้าลิขิตเอาต่อยลำตัวดีครับลูกนี้โอ้โห
อุ้ย สวยครับแข้งอีก
แต่ว่าทำตัวเป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดเลยครับเดินเข้ามาหาครับฉานไกหินครับ
โอ้ โอ้ยกนี้นี่เห็นชัดเลยครับอาวุธที่แม่นกว่าฟ้าลิขิต โอ้แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเรี่ยวแรงนี่แหละครับ
โอ้โหเป็นร้อยหกปอนด์ที่ต่อยกันได้มันจริงๆครับคู่นี้ แหมนึกว่า ขึ้นมานี่นึกว่าจะเป็นมวยฝีมือครับ แต่ที่ไหนได้ครับ
แหมพระบูทั้งคู่เลยครับ
เข้ามาครับฮุกซ้ายแอบจะดึงศอกกลับครับ จังหวะมันไม่ได้ เดินมาต่อฮุกซ้ายครับ
โอ้ตีอีกครับห่มเลยครับฟ้าลิขิตคือวงในนี่โอ้โหเห็นชัดเลยครับ แต่หมัดฉานไกหินก็ยังอันตรายครับ โอ้เด็กวัยสิบห้าปีครับแหมหัวใจสุดยอดดูภาพช้าครับ
นี่ครับแลกกันไปแลกกันมาครับคนหนึ่งมีแข้งคนหนึ่งมีหมัด แล้ววงในครับโอ้โหดูจังหวะรัดตีครับจังหวะบิดนี่ดูเหมือน ฟ้าลิขิตจะทำได้ดีกว่าครับโอ้โหแต่ว่าโดนแข้งซ้ายบวกหมัดคืนเลย ยกสุดท้ายครับ
อ่ะฉานไกหินมีเท่าไหร่ก็ใส่มาครับฟ้าลิขิตรออยู่ครับ
โดยเฉพาะแรงต้นน้ำนะครับมีเท่าไหร่ต้องใส่ก่อนเลยครับ เดินเข้ามาครับวางแข้งขวาโอ้โหโดนหมัดหนึ่งสองอีกแล้ว ได้แล้วพยายามจะออกนะครับแต่ว่าฟ้าลิขิตถึงตัวล็อกวงในตี โอ้ล็อกแบบนี้ล็อกแน่นครับล็อกแน่นยังไงดีจะไปไหนครับฉานไกหิน
โอ้ตีได้ครับฟ้าลิขิต อ่า พอล็อกวงในแบบนี้ก็บล็อกหมัดฉานไกหินไปโดยปริยายครับ นี่ครับดูคีบสิครับ โอ้โห แหมเป็นสงครามระยะประชิดครับ
โอ้ไม่รู้ไผ่เป็นไผ่จริงๆครับการออกอาวุธทั้งคู่ครับ หมัดเท้าเข่าศอกนี่มาครบเลยครับ
กรรมการจะให้คะแนนใครแบบไหนโอ้ยข่าวนี้เต็มๆครับ
โอ้ลูกลูกกดมาตีลูกลากมาตีนี่เลยครับทำได้ดีครับ ล็อกสามเหลี่ยมแบบนี้โอ้โหไม่รู้จะไปไหนครับฉานไกหิน
โอ้แล้วมันเป็นข้อดีในการบล็อกหมัดฉานไกหินไปโดยปริยายครับไม่มีระยะในการเงื้อครับ อ้าวโอ้หมัดชักจะสเปะสปาแล้วครับฉานไกหิน
เนี่ยหมัดเบาลงไปเห็นได้ชัดเลยครับเจอวงในไปเยอะๆ โอ้โอ้โอ้ฟ้าลิขิตก็เร่งเยอะนะครับในช่วงต้นยกครับ
โอ้หมดหรือเปล่าฟ้าลิขิตครับอ่ะกอดไว้ก่อนโอ้โหยังตีได้ครับแม่
วงนอกอาจจะดูป้อแป้ป้อแป้นะครับแต่ว่าคว้าในได้นี่โอ้โหยังตีหนักตีแรงเหมือนเดิม เข้ามาฮุกซ้าย
โอ้พยายามจะตั้งศอกสู้ครับฉานไกหินแต่มันยังไม่โดนครับ
โอ้ก็แลกไปแลกโดนไปโดนแล้วครับฉานไกหินครับ ฮุกซ้ายไม่โดน แหมไม่ค่อยแม่นเหมือนตอนต้นยกซะแล้วครับเจอแข้งขวาฟ้าลิขิตเอ้าเจอศอก
อ้าวหมีโอ้ต้องระวังเหมือนกันฟ้าลิขิตโอ้ยังไม่หมดฤทธิ์ครับฉานไกหิน โอ้โหออกอาวุธกันนี่เป็นร้อยครั้งเลยครับแต่ละยกครับ
แหมใครบอกครับหนุ่มฮ่องกงเก่งรำมวยจีนครับนี่ครับมาดูมวยไทยครับ เดินเข้าใส่เดินเข้าหาโอ้โหออกอาวุธได้ดีครับทั้งหมัดทั้งแข้ง วิ่งเข้าหา
อ้าว
รัดในครับ อือหือตีด้านข้าง
โอ้หายใจยาวครับฟ้าลิขิต <laughs> หมดแน่ๆครับอาการบอกครับ อ่ะขออีกสักก๊อกนะ
นี่ครับจังหวะเอาตัวรอดนะครับ วิ่งเข้ามาโอ้โหมีฟันศอกครับฉานไกหิน กระโดดเข่าลอย
โอ้ฟ้าลิขิตบอกขอกอดแป๊บพี่ โอ้หมดยกครับครบสามยกครับโอ้เลือดกำดาวทะลักเหมือนกันครับฟ้าลิขิต
เจอศอกเข้าไปนะครับดูไฮไลท์ครับ ในช่วงต้นยกเนี่ยโอ้โหใส่กันแหลกเลยครับมีงัดศอกนะครับฉานไกหินครับ
โอ้ฟ้าลิขิตก็มีศอกสวยเหมือนกันนะครับ โอ้โหที่ศอกหน้าหงายครับ
คู่แรกวันนี้จบลงเรียบร้อยแล้วครับ Ladies and gentlemen, fight number one here has ended this evening and we have our winner. Please give it up for the red corner.
แล้วก็เป็นหนุ่มเมืองลุงครับฟ้าลิขิตศิษย์หนุ่มน้อยครับวันนี้อาศัยแข้งยาวๆกับเข่าแหลมๆครับเอาชนะคะแนนไปแบบสุดระทึกใจเลยครับ